อืมอะไรก็ไม่รู้นะครับ อ๋อ ถ้ามีเสียงรบกวนก็ขออภัยกันด้วยนะครับ ไปเล่นกันเลยนะครับ วันนี้น้องผมเล่นไว้นะครับ เดี๋ยวผมจะมาเล่นต่อนะครับ ครับ ถึงด่านไอ้ที่มันมีสระน้ำด้วยนะครับ ข้ามเลย เอาไปสักประมาณนี้นะครับ หาโหลดเกมนี้ได้ที่ Play Store กันเลยนะครับ มีตามมีที่โหลดตาม Play Store เลยนะครับ ผมเพิ่งมาทำนี่แหละ แต่ผมเอาคลิปคนอื่นเข้ามาวันนี้ครับ ผมเพิ่งแคสเกมครั้งแรกนะครับ ช่วยกันดูนะครับ ผิดพลาดตรงไหนก็บอกกันด้วยนะครับ อาจจะเล่นกากนิดนึงนะครับ ก็ขออภัยกันด้วยนะครับ โอ้ยมันจะเล่นผ่านหรือเปล่า มันยากอยู่เหมือนกันนะครับ <coughs> ชิบหายแล้ว เร็วรู้แล้วเราไม่ต้องบอกไม่ต้องบอกไม่ต้องบอกพี่ พี่เล่นเป็นอ้าว วางที่ผิดโอ้เซ็งเป็ด เร็ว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 ดอกไม้ ดอกไม้ เร็วเร็วเอ้ยไม่ใช่ดอกไม้พระอาทิตย์ ต้องดูก่อนมันจะมาช่องไหนช่องนี้เอาจัดไป จัดไปชุดใหญ่ไฟกระพริบ พริบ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 เลยนะครับ เอ่ม คลิปนี้จะอัด ประมาณไม่ถึงสิบนาทีนะครับก็ขออภัยกันด้วยนะครับ โอ้ยกดผิด ถ้ามีเสียงรบกวนก็ขออภัยกันด้วยนะครับ อาจจะประมาณ แปดเก้า นาทีนะครับคลิปนี้ ไม่ค่อยยาวครับ เอาไอ้ตัวยิงไอ้ยิงดอกเดียวมาไว้ข้างล่างก่อน ใต้น้ำก่อนครับ test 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 ไว้ก่อนครับลองเซิร์ฟเซิร์ฟไว้ก่อน เผื่อมีตัวดำน้ำมานะครับ ต้องเอากดผิดช่างมันครับ โอ้ยใกล้จะมาถึงรอบจริงแล้วนี่หว่าเอาใครให้กดตัวนี้ เซ็งเลย มาแล้วครับตัวดำน้ำ ไม่เลยครับตัวดำน้ำใครยังไม่เคยเล่น ก็ ไปโหลดได้นะครับที่ Play Store ครับ มีที่โหลดครับที่ Play Store ทุก นั่นแหละพิมพ์ไปเลยครับพืช vs ซอมบี้แล้วก็มีเองครับ Play Store ใกล้เอาจริงแล้วนะครับโอ้ โอ้ มาแล้ว มาแล้วครับ มาแล้วครับ มาแล้วครับโอ้โห โอ้ยเฮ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 ้ย ตัวห้าสิบมาเลยครับ โอ้อย่างนี้ไม่ไหวแน่จะผ่านหรือเปล่าก็ไม่รู้เหมือนกันครับ เขาเขาต้องเก็บให้ได้ร้อยห้าสิบวัน หรือว่าจะผ่านเฮ้ย ไม่ผ่านแน่เลย เฮ้ยร้อยห้าสิบ ร้อยห้าสิบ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  ร้อยห้าสิบห้าสิบอย่าง ร้อยห้าสิบร้อยห้าสิบ ได้แล้ว เอิม เอาเอาอันนี้ เอาอันนี้ออก เอาร้อยห้าสิบเอาร้อยห้าสิบไปวางตรงนี้ ปูม ในตัวอะไรเอ่ย ตัวอะไรเนี่ยผมไม่เคยเห็น ก็กะ ขอจบคลิปเพียงเท่านี้นะครับสวัสดีครับ